มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชื่นมื่น ชาดา-สันติ-นายกฯ ด๊อยซ์ ร่วมกันดินเนอร์หลังสะพัดขน 6 สส ซบภูมิใจไทย 11 มิถุนายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าภูมิใจไทย มีคำสั่งเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาแต่งตั้งนางจิตตาหมีทอง ซึ่งเป็นทีมงานของนายสันติพร้อมพัฒน์แกนนำ 6 สสเพชรบูรณ์พรรคพลังประชารัฐ เป็นคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ล่าสุดนะคะช่วงเย็นวันที่ 11 มิถุนายน ปรากฏภาพของนายชาดา-ไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี แกนนำพรรคภูมิใจไทย ได้รับประทานอาหารเย็นร่วมกับนายสันติพร้อมพัฒน์และนายอัครเดชทองใจสดนายกอบจ.เพชรบูรณ์หรือว่านายกดอยที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ ทั้งนี้มีกระแสข่าวลือสะพัดว่านายสันติและนายอัครเดชนั้นจะขนทีมสสเพชรบูรณ์พรรคพลังประชารัฐมาร่วมงานทางการเมืองกับพรรคภูมิใจไทยด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ